ดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ปากน้ำเกรียงไกรและแฟนเพจทางช่อง YouTube ปากน้ำเกรียงไกรนะคะ วันนี้น้องติ๊กมีรถเข้าใหม่มาแนะนำกันอีกแล้วค่ะ คันนี้เลยค่ะ เป็นรถยอดฮิตเลยนะคะ โตโยต้ารีโว่ นะคะ ซึ่งร้านเราก็ขายดีมากๆอีกรุ่นหนึ่งเลยนะคะ โตโยต้ารีโว่ ปี 2017 นะคะ คันนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ปีใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้นะ เครื่องเดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้า เป็น โตโยต้ารีโว่ นะคะ มาเท่าไหร่ก็ขายหมดนะจ๊ะ บอกเลยว่า รีโว่ ที่ร้านเรานี่ขายดีมากเลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นปี 2017 นะคะ เป็นรุ่น E นะคะ เป็นตัวรองท็อปนะคะ ดูทะเบียนนะคะ 54 ทะเบียน 2 ตัว ทะเบียนก็สวยนะคะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ ไฟก็โฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้ากระจังหน้านะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมนะคะ กระจังหน้าจะเป็นโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นรุ่น E นะคะ รุ่น E มาพร้อมกับชุดสปอตไลท์1ชุดนะคะ ชุดสปอตไลท์1ชุดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนี่จ้า มาพร้อมกับแม็กเดิมๆ แม็กเดิมๆ ยางแน่นๆนะคะ เป็นยางมิชลินนะคะ ยางใหม่มากๆ ดูดอกค่ะ ดอกยังเต็มๆอยู่เลยนะคะ คุณลูกค้าจ๋า สวยมากๆเลยนะคะ น้องติ๊กพาไปดูรอบคันกันก่อนค่ะ นี่จ้ะ กระจกมองข้างค่ะ ก็จะมีไฟเลี้ยวแบบนี้นะคะ จะเป็นรุ่น E นะคะ รุ่น E นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันดีกว่า เริ่มจากแผงประตูข้างนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะจ๊ะคุณลูกค้า พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน รับเข้าโทรออก กดตรงนี้ได้เลยนะจ๊ะคุณลูกค้าจ๋า นี่จ้ะจอวิทยุค่ะ จอวิทยุก็เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ต่อบลูทูธได้ USB ได้นะคะ AUX ได้นะคะ ครบครันเลยนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เกียร์ธรรมดา 5 เกียร์นะคะ เกียร์ธรรมดา 5 เกียร์ ภายในก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะคะ นี่คอนโซลหน้าก็จะเป็นสีดำแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากใหม่มากค่ะคุณลูกค้าค่ะ คันนี้นะ ปี 2017 นะคะ ปี 2017 นะ สวยงามตามท้องเรื่อง น้องติ๊กพาดูรอบคันกันนะจ๊ะ นี่จ้ะเป็นรุ่น E นะคะ เป็นรุ่น E นะจ๊ะ รีโว่ค่ะ รีโว่ โตโยต้ารีโว่ สวยมากค่ะคันนี้ เป็นปี 2017 นะคะ คันนี้นะคะ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะ รถเพิ่งเข้ามาเลยนะคะคุณลูกค้า เป็นรถยอดฮิตอยู่แล้วเนาะ โตโยต้ารีโว่นะคะ ตอนนี้นะคะ น้องติ๊กยืนอยู่ที่สาขา 4 นะคะ สาขา 4 นะคะ ก็คือปากน้ำเกรียงไกรสาขา 4 เพิ่งเปิดใหม่เลยนะคะคุณลูกค้า โปรโมชั่นเยอะแน่นอน โปรโมชั่นเยอะแน่นอนนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ โตโยต้ารีโว่คันนี้นะคะ โทรหาน้องติ๊กได้เลยที่เบอร์ 0993251000 นะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้น้องติ๊กด้วยนะคะ วันนี้น้องติ๊กไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ